แค่นั้นแหละ เอาแล้วก็ตายกันหมดเกิดอะไรขึ้น มีแบบนี้ด้วยเหรอวะไอ้สัตว์ <laughs> เย็นแม่ตกใจ <laughs> อยู่ดีผีก็มา jump scare ตาย What the fuck เพลงคุยเลยวะ <laughs> เพื่อนตาย <laughs> เหี้ยอะไรวะเนี่ย กูโยนระเบิดอะไรเนี่ย ระเบิดมากางเขนเหรอ ตายเลยไอ้สัตว์โคตรสนุกไอ้เหี้ย ระเบิดไม้กางเขน โอเคครับผม สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ ก็วันนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะมาแจกสคริปต์ map DOORS เนาะ ก็วางสคริปต์ไปเลยเนาะ โอเค ผมวางสคริปต์ก่อนเนาะ สคริปต์น่าจะนี้นะครับ กด run ไปเลยนะครับ แล้วก็ให้เลือกเลยนะครับ จะเป็นภาษาไทยหรืออังกฤษเนาะ ผมก็จะเลือกเป็นภาษาไทยนั่นเองเนาะ ก็เลือกเป็นภาษาไทยนะครับ นี่เนาะ ก็จะขึ้นแล้วนะครับ เป็นสคริปต์ภาษาไทย ก็มีของภาษาอังกฤษด้วยเนาะ มันก็จะมีวิ่งเร็วนะครับผม แล้วก็วิ่งทะลุ 10% เนาะ นี่เนาะ แล้วก็เปิดไปนะ มาฟังก์ชันต่อไปนะครับ สว่างนะครับผม ลบอะไรไม่รู้นะครับ เปิดไปเลยนะครับทุกคน นี่ผมเปิดไปหมดเลย นี่เนาะ ผมเปิดไปหมดเลยนะ นี่นะครับ ประมาณนี้ อันนี้ก็มองกุญแจมองอะไรก็ว่ากันไปนะครับ แล้วก็ดู player ดูชื่ออะไรก็ว่าไปนะ ส่วนนี้ผมก็เปิดหมดเลยนะครับ นี่แค่นั้นเนาะ โอเค เดี๋ยวเรามาเล่นกันเลยนะครับทุกคน ก็เราต้องมาดูกันนะครับว่า <laughs> จะไหวหรือเปล่า ใครมันไม่กดข้ามวะ โอเค เปิดทุกเวอร์ชันเลยนะครับ เปิดให้หมด เปิด โอเค แค่นั้นแหละ เอาแล้วก็ตายกันหมด เกิดอะไรขึ้น มีแบบนี้ด้วยเหรอวะไอ้สัตว์ <laughs> เย็นแม่ตกใจ <laughs> อยู่ดีผีก็มา jump scare ตาย What the fuck <laughs> คือโดนผี jump scare ตาย แม่งเอ้ย ตกใจหมดเลย โอเค เปิดมาละ ทะลุได้ ไม่มีใครกล้าจับกุญแจเลยวะ มันไม่ใช่กุญแจ ใครมันเอากล้วยมาวางไว้วะ มีตาด้วยนะครับ ไม่ใช่มีเรื่องมีเรื่องกล้วยด้วยเหรอวะ เอาเพื่อนมึงไม่มาล่ะ กูแอบก่อนแล้ว <laughs> อุ้ยเกือบตาย ทำไมไอตัวในตู้มัน อันนั้นบ่อยจังวะ ไอตัวในตู้เราเพิ่งเข้าปุ๊บเราจะตายเลยอะโคตรเร็วอะ ทำไมมันเร็วแปลกๆอะ โอ๊ยไอเชี่ยตาแม่งอยู่ดีๆก็เกิดขึ้นมา กูเกือบตายไอสัตว์ โอ้ยเสียงเหี้ยอะไรเนี่ยยัดแม่ เพลงคุยเลยวะ <laughs> เพื่อตาย <laughs> เหี้ยอะไรวะเนี่ย กูโยนระเบิดอะไรเนี่ย ระเบิดมากางเขนเหรอ ตายเลยไอ้สัตว์โคตรสนุกไอ้เหี้ย ระเบิดไม้กางเขน แป๊บหนึ่งดิเพื่อนไอ้เหี้ยเร็วจังวะ เอ้ากูตายเลยเหรอ <laughs> กูยังเปิดอะไรไม่ครบเลย เออไอ้เหี้ยตายเลย จบละงั้นคลิปนี้ไว้แค่นี้นะครับทุกคน บ๊ายบายครับ